เอาพี่น้อง
ดงป่า <laughs> ดงไม้
ขับแม่นบ่ของนี่สิได้หลายอยู่พี่น้องป่าเฮ้ยอันนี้ก็มีแต่ไม้ เศร้าขึ้นมาสิได้พี่น้องปลาสูตรใหญ่ นี่ครับบาทแรก บาทแรกได้หาตัวกับปลาตองแต่ว่าออก พี่น้องปลาสูตร
ลาบ ลาบลาบลาบ
อู้
นั่นแหละปลาเจสองตัวนึงอยู่ไต
ของคักของเนี่ย
<laughs> คันแม่นบ่เข้าเผาแม่นบ่ได้มันเนาะเฮา
ใช่ละ ไม่ของคักของแน่เว้ย นี่
ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ปลาเจตัวนี้ก็ได้ ไข่อยู่ดอก คุ้มค่าอยู่คุ้มค่ามุดอยู่
พี่น้อง <laughs> มุดสามเจ้าไว้เคลียร์
ผู้มุดบ่เก่งห้องอยู่อุกๆอยู่
สองตัว เอา ถือว่าหมานพี่น้องเอา
1 2 3
เป็นไง
นี่บ่ คือบ่ โอ้โอ้ไข่อยู่ โอ้ ได้หลายตัวอยู่ โอ้ปลาคุยล่ามใหญ่
สาน้ำเนี่ย
โอ้
สาน้ำเดี๋ยวนะเขาจะสาน้ำ
ไข่อยู่ตัวนี้
เบิ้งปลายังพี่น้อง
ปลาคุยล่ามใหญ่ติไอ้
พี่น้อง
เป็นตัวอ่อนซ่อนแท้
เฮ้ยเมียใครพี่น้องเมียใคร
ไข่แท้เด้เนาะ
ของแท้เลย
นี่ปลาสวยบ่
นี่ปลาสอย โอ้ยบอกหอยพี่น้อง เอาไปก่อนเนาะ
<laughs>
ห้ามันได้ต้ม
เห็นบักหอยบ่ได้เลย
ห้ามันได้ต้ม สอง สาม
ถือบาทละซ้ำนี่ก็ถือว่าไข่อยู่ มองนี้บ่ค่อยผิดหวังเด้ มันลมป่ามัน
โอ้เขาบ่ได้มาตึกโดนแล้วเด้อเนาะ
ป่ามันมาหากินดี
ปลา สอย คุณแม่บอกหอยไหม ตัวน้อยอ้วนๆแม่บอกหอยไหม ว่าบ่เอาเว้ย <laughs> นี่คุณนะปลากระสอยเด้ คุณนะบอกหอย
ไข่อยู่เว้ยบ้าน
หอยรุ่นเขาเผานี่ บ่ธรรมดา เอาได้ มึงดูหอย มีแต่บ่อ้วนดิ
ตันจื้อดื้อเนี่ย ปลาคุยล่างอีกกี่ตัวนี่ เอ้ย ไข่ข้างล่าง
อ้วนนี่เมียใคร
ปิ้ง แต่ว่าต้องปาดขี่เด้ขี่ลาย <laughs> ปลานี่ขี่ลาย
ปลาขะแยง
มีไหมโอ้ โอ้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  โอ้ไข่อยู่ ปลาเจ
ลึกมันลึก
ไม่ก็เจ้า มัดฝังเขี้ยตัว ปลาตะเพียนตัว โอ้ ตึกแหบ่ค่อยได้เด้อปลาตะเพียน
ยืนมองยืนกับวิ่งสิอยู่
ขึ้นมาบ่
ฮะ
ขึ้นมาบ่
บ่
กันเธออยู่ทางในใครอยู่
ปลาผสมดินี่
ผสมปลาเจด
มันผสมปลาหางแดงนี่
มันปุ้ง
เบิ่งตะเพียนพันไม้พี่น้อง <laughs> อ้วนอุ้งปุ้งเลย
มันสะท้อนอันแสงไฟไหมเกล็ดมัน ฝังแล้วก็บ่เอาหนีเนาะ เหลือซากไว้ให้คนอื่นเขา ตึกถือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึกขึ้นเทิงฟัง
เด็กตัวเมื่อกี้
สามแต่เหลียวเห็นแต่เหลียวเห็นเด้อนี่อันบ่เห็นบ่รู้
นอกเหี้ยพี่น้องนอกเหี้ย ของอยู่ มันเป็นนั่นรอบ
แต่ไหนออกเบิด
บ่ แต่ว่าป่าหลาย
ปลาหลาย <laughs> หลายอีเหลนให้หลายอีหลี
ตึกมาผ่านรอบห่างเขาเจ้าไหม หนึ่ง
ใช่อยู่ดอก
ดู เสียก
ฟ้าเพียก
รับเพียก
บ่แม่นรอบมันเป็นฟ้าเพียก ฟ้าเพียกเก่า พระเจ้าบ่กู้นี่โอ้
พี่น้อง
โอ้
เป็น10อยู่ครับ80อยู่
ไข่อยู่
เอา เนี่ย
โอ้ปลาเล่นไฟตัวนี้คืองามแต่
เอาเก็บปลาเก็บปลา เก็บปลา ครับนี่ก็เป็นผลงานครับผม ห้องวันจากเตียก่อนฮะ
จัก
<laughs> มันปลา
มันเก่าละ
เขาเอิ้นปลาแบบ มกเสียบนี่
ปลาปาน
ปลาปัน
ปลาใบไม้
นี่พี่น้องมกเสียบทีดิน นี่ครับบกไม้ก็ได้ต้มหนึง แล้วพี่น้อง มันคล่องพี่น้อง ขันบ่คล่องก็บ่ค่อยได้หรอก
มองได้ของก็ได้ปลา
มองคลองก็คักกัน คันเฮาเอาง่ายๆนี่ ก็สิได้หลายอยู่ครับ ปลาตายเลยพี่น้องปลาสูตรนี่พี่น้อง
มันตายไว้ปลา
ปลานี่มันตายไว้ใจซัวพี่น้อง
โอ้ลาบเหลือกินผู้ใดนั่น
นี่ครับ
<laughs>
ผลงานวัน 1 2 3 4 5 6ประมาณ7เทียพี่น้องประมาณ7เทีย6ถึง7เทียนี่แหละ
มีแต่ปลาเนาะบ่มีหมองเป็นตาตึก
มีแต่ปลา นี่แหละครับก็ได้ซ้ำนี่แหละก็ถือว่ามันอยู่ครับพี่น้อง
หมองเคยตึกก็ บ่เป็นตาตึก
นับเตรียมได้นี่ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 51 52 53ครับ53ตัวพี่น้อง
น้อยแน่ใหญ่แน่แกมกันไป
<laughs> เอา ครับพี่น้อง ครับชื่นชอบก็ได้ลาบอยู่พี่น้อง ปลาตองครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกับวิถีชีวิตหาอยู่หากินพี่น้อง ครับบ่าวประสานครับผมออนซอนอีสานครับผม การหาอยู่หากินพี่เอ้า
ก็บ่ว่าสิได้เนาะ
<laughs>
น้ำบกก็เลยพากันลงมา
น้ำมันบก
แต่น้ำบกมามันเฮามาตึกจักเที่ย
เอาครับผมฝาก ไว้ส่ำนี้ละครับผมครับมื้อหน้าก็สิพาพี่น้องมาหากินใหม่